ครับ
โอ้โห
เขามีสหกรณ์อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อมีสหกรณ์ด้วยเหรอ
ครับมีสหกรณ์อยู่ข้างในใหญ่ด้วย
สหกรณ์หรือเปล่าสหกรณ์
เออสหพรสหพรสหกรณ์อ่ะ
รถมาหลังรถมาหลัง
ว่านบ้านเขานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ อยู่ในตรงพุทธมณฑลเราไงก็จะเป็นไอ หมู่บ้านสหกรณ์สหพรอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อที่สารยาใช่ไหม
ตรงศาลายานะครับพี่นั่นแหละอันเดียวกันเจ้าเดียวกันกับที่นี่
อ๋อ
หลังไม่โดน
ครับผม
ขายเริ่มเป็นที่
ตรงไป บรรยากาศสวยไหมล่ะ เนี่ย พาพี่เบิร์ดปั่นมาชมสวน
แบบนี้ถนนเป็นของเรานะ
ใช่ครับ
ไม่มีคนอื่นมา
<laughs> ถนนเป็นของเราวันนี้พี่เบิร์ดบอกเอาขึ้นไปเลย
ของเรา
ถนนสวยอาจารย์มา ดูดิถนนสวยไหมล่ะพี่เบิร์ดดูดิ
ตัดท้ายขวาเลยนี่สวยสวยสวย
สวยไหมล่ะถนนดูดิเห็นได้
ทำไมชื่อสวนสากลหมดเลยอ่ะ
สกรก็ยังว่าสกรสองเห็นมันก็ซื้อนี่เนี่ย
อ๋อเหรอ
สองฝั่งสองด้านเนี่ยเขาซื้อหมดแล้วก็ ถ้าหมู่บ้านขึ้นนะ เขาก็จะเตรียมขาย
หมายถึงก็ซื้อที่หมดเตรียมเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ก็ซื้อทีมพร้อมแล้วก็เขาทำถนนขนาดนี้ดูดิ
โอ้โห
แล้วแล้วก็เป็นชื่อถนนสหกรณ์ทั้งนั้นแหละใช่ไหม
เออใช่ใช่
เขาเตรียมพร้อมหมดแล้ว โอ้ดูกล้วยดิครับเนี่ยโอ้โหเป็นเครือเครือเลยดูดิ
กล้วยสากลไหม
กล้ วย <laughs> กล้วยเป็นเครือเครือ <laughs> ดู
ไม่สากลสากกล้วยป่ะ
เออ
สากกล้วยนี่สาอ้อย
กล้วยเป็นเครือเครือเลยอ่ะ เดี๋ยวหน้ารถมา
เดี๋ยวฝากมานะครับ
ต่างระดับ ถนนกรุขระนิดนึงระวังด้วย ถนนเป็นร่อง วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่นุมา
ที่สี่
วันที่สี่วันอังคารได้ป่ะ
วันอังคาร
วันอังคารพฤษภาสองห้าหกสี่ ก็เวลาหกโมงหน่อยๆปั่นเพื่อสุขภาพ พี่เบิร์ตนี่ไงถนนสากรสามเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ถนนเขาทั้งนั้นเลย
ผมว่าแต่นี้ทำทรงโมเดิร์นหมดเลยนะ
ใช่ครับ
หลังคาทรงโมเดิร์นหมดเลย
ดอกทองอุไรสวย ดอกทองอุไรสวยจังเลยทองอุไร <coughs> ซ้ายมือขวามือก็เป็นสวนดูดิ พี่เบิร์ดปลาปลาล่องปลา
มาคนเดียวไม่กล้ามาหรอก
<laughs> ล่องปลาล่องปลา
ก็ห้ามตกปลา
<laughs> ห้ามตกแต่เราไม่ได้ห้ามมันนี่เราเอาแหหวานเลย
ห้ามตก
<laughs> เนี่ยเห็นไหม เป็นเรียบคลองมหาสวัสดิ์ ระวังครับ เรียบคลองมหาสวัสดิ์ บ้านอย่างนี้สวยนะยกสูงแล้วก็ข้างล่างก็เย็นสบายดีโล่ง
หยุด มึงอย่ายึด
<laughs>
หมา
มาหลัง
ครับ
ใจแซง
ครับวันนี้มีสมาชิกสี่ท่านนะครับ มีพี่นุมา มีดรเบิร์ต มีอาจารย์นรงค์แล้วก็มีผมวันนี้ ก็ปั่นเพื่อสุขภาพ เช้าเช้าแถวหมู่หนึ่ง คลองโยงมหาสวัสดิ์พุทธมณฑลเรา ครับก็เพื่อสุขภาพนะครับ ก็ยังไงว่างๆเชิญชวนมา ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกัน เนี่ยตรงไปข้างหน้าเราอาจจะเป็นสหกรณ์ สหกรณ์ใหญ่มาก แต่เราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับเราเลี้ยวซ้าย